สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนเพิ่มแชร์ใน Facebook กันนะคะ ก่อนอื่นเลยเข้าไปในเว็บไซต์ Google ก่อนเลยนะคะ พิมพ์คำว่า เค เอ็ม โทษนะคะ พิมพ์พิมพ์คำว่า เค เอ็ม social นะคะ กดไปได้เลยค่ะ เว็บไซต์ เค เอ็ม social ก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยค่ะ กดกันไปได้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิว และบริการอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ในหลากหลายแพลตฟอร์มกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok Twitter Telegram นะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ เป็นบริการออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และมีแอดมินคอยบริการด้วยนะคะ เว็บไซต์ตรงนี้มีประสบการณ์มากกว่า สิบ ปีเลยนะคะ ลองเลือกสรรใช้บริการกันดูนะคะ เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งาน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานอีเมล รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะคะ อย่าลืมติ๊กตรงนี้กันไปด้วยนะคะ กดสมัครกันไปได้เลยนะคะ หรือสมัครผ่านลิงก์ Google ตรงนี้ได้เลยนะคะ การใช้งานกันง่ายๆเช่นกันนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว เคยเข้าใช้งานกันไปแล้ว สามารถกดเข้าใช้งานกันได้เลยค่ะ กดกันไปได้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ของ เค เอ็ม เค เอ็ม Social แล้วนะคะ ตัวนี้คำสั่งซื้อใหม่ก็จะมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มหลากหลายหมวดหมู่เลยนะคะ เลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยค่ะ วันนี้จะเลือกเป็นบริการของเพิ่มแชร์โพสต์นะคะ บริการตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการด้วยเช่นกันนะคะ ขอเลือกเป็นอันแรกนี้แล้วกันนะคะครับที่ไปตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้นะคะ เป็นรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนเองนะคะ ลิงก์ตัวนี้นะคะ ก็คัดลอกมาเลยนะคะ จากโพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการนะคะ เป็นเป็นโพสต์ตัวนี้แล้วกันนะคะ คัดลอกกันมาเลยนะคะ ตัวนี้ต้องเปิดสาธารณะด้วยทุกครั้งนะคะ งานยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะนำมาวางได้เลยค่ะ ขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยใส่ไปหนึ่งร้อยนะคะ กดส่งได้เลยนะคะ ก็มาสู่ประวัติการสั่งซื้อนะคะ ประวัติการสั่งซื้อคือเลขออเดอร์ของเพื่อนที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วก็จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ ด้านหน้าตรงนี้คือเลขออเดอร์ของเพื่อนเองค่ะ หากเพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น สามารถนำเลขออเดอร์ตรงนี้ส่งให้แอดมินได้เลยนะคะ ไปดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ ก็มีกันอยู่สามช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคาร TrueMoney Wallet คริปโต สามารถสั่งจ่ายกันไปได้เลยค่ะ บริการนะคะ บริการของเว็บไซต์ตัวนี้ทุกๆบริการและทุกๆแพลตฟอร์มก็จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ สามารถเลือกดูรายละเอียดทางด้านขวามือตรงนี้ได้เลยนะคะ และสามารถสร้างคำสั่งซื้อได้ที่หน้านี้เช่นกันนะคะ ไปดูแนะนำเพื่อนกันนะคะ แนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่สนใจในบริการของบริษัทตรงนี้สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้กันไปได้เลยค่ะ ค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยค่ะ ไปดูติดต่อแอดมินกันนะคะ ติดต่อแอดมินตรงนี้นะคะ เพื่อนท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นสามารถมาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยนะคะนำเลขออเดอร์มาวางกันตรงนี้ได้เลย ส่งรูปตรงไปได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็กลับไปดูที่หน้า Facebook นะคะ ยอดแชร์ขึ้นหรือยังนะคะ ลองรีดูสักครั้งนะคะ ตอนนี้นะคะยอดแชร์ก็ขึ้นกันมาแล้วนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ตรงนี้ก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์โดยผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดต้องการความน่าเชื่อถือของแบรนด์ธุรกิจออนไลน์การสร้างตัวตนการเพิ่มความปังของช่องลองให้เว็บไซต์ตรงนี้เป็นตัวช่วยกับเพื่อนๆดูนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมกันนะคะ ขอบคุณนะคะ